ครับ นี่ครับลักษณะ ใบที่ ผม แต่ง ลูกครับ ใบก็ ไม่หนาเท่าไหร่ครับแต่ใบค่อนข้างที่จะแก่แล้วครับ ก็เลย ขึ้นไปแต่งลูกลดภาระ ของต้นทุเรียนครับเป็นทุเรียนสาวเป็นติดลูกปีที่2ครับ ปีที่แล้วก็ติดไป25ลูกครับ ปีนี้ก็จะไว้ ประมาณ20ลูกครับเพราะว่า สภาพใบไม่ดีเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปชม การแต่งมันต้นกันครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่รักทุกๆท่าน วันนี้พามา ชมการแต่งลูกทุเรียนสาวครับ ดอกก็เยอะครับไม่ได้สอยนะครับ ดอกปลายกิ่งครับ ก็จะขึ้นมาตัดนะครับลูกบิดบิดงองอ ครับ ตัดแต่งออกให้ เหลือน้อยลงครับเพื่อที่จะ ลดการหลุดร่วง แต่ในการแต่งก็ ต้องดู ยอดของเราด้วยนะครับว่า ยอดของเรา นิ่งหรือเปล่าครับ ยอดนิ่งในที่นี้ก็คือเป็นยอด เพสลาดเริ่มแก่แล้วครับอันนี้ก็ มาแต่งได้ครับ ก็เป็นทุเรียนเล็กครับทุเรียนสาว กล้องไม่ค่อย จะโฟกัสครับ แต่งอีกกิ่งหนึ่งครับลูก บิดบิดงองอเยอะครับ ตัดออกนะครับ เหลือไว้ แค่ลูกที่พอจะขึ้นลูกได้นะครับ นี่ครับ ก็ เล็กครับ ไว้ได้นะครับ1ลูกครับแต่ผมจะไม่แต่งขาดนะครับจะแต่งไว้ เหลือ2ลูกนะครับเผื่อ เขาอาจจะสลัดลูกทิ้ง ครับ เป็นแผลครับลูกนี้ น้ำ อาจจะเป็นโรคครับ อย่างนี้ก็ไว้2ลูก ครับ กิ่งนี้ กิ่งเล็กไม่เล็กเท่าไหร่นะครับ3ลูก แต่ตัดลูกคู่ออกครับเหลือ2ลูก ครับ ก็แค่นี้ครับ นนก็แต่งไว้ ยังไม่ขาดนะครับตอนนี้แต่งขาดไม่ได้ครับชุดนี้ ยังเล็กอยู่นะครับ ผมแต่งเพื่อลดการหลุดร่วงครับเพราะว่ายอด มีเหมือนกันครับแต่ก็เริ่มที่จะนิ่งแล้วครับ